คุณผู้ชมครับเพื่อไม่ให้ตกข่าวนะคือเมื่อวานนี้นอกจากที่ศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำวินิจฉัยนะครับกรณีพลเอกประยุทธ์อยู่บ้านพักหลวงก็ยังมีคำวินิจฉัยอีกกรณีหนึ่งนะครับกรณีที่มีการยื่นให้วินิจฉัยหน่อยว่าคำสั่งคสช.เมื่อปี
ค่ะ
57เนี่ยมันขัดกับรัฐธรรมนูญไหมรวมถึงโทษทางอาญาด้วยปรากฏว่าศาลก็พิพากษาออกมานะครับศาลวินิจฉัยแล้วบอกว่ามันขัดคือขัดทั้งสองอย่างผมสรุปให้ฟังง่ายๆคือว่าขัดรัฐธรรมนูญนะครับขัดรัฐธรรมนูญก็คือว่า
ค่ะ
ขัดคำสั่งรัฐธรรมนูญนะครับมาตรา 29 แล้วก็โทษทางอาญาก็ขัดรัฐธรรมนูญมาตรา 26 นั่นเองคือเรื่องนี้นะครับก็มาจาก
ค่ะ
กรณีที่นายวรเจตน์ ภาคีรัตน์อาจารย์คณะนิติศาสตร์ม.ธรรมศาสตร์นะครับซึ่งเป็นจำเลยในคดีเนี่ยคือขอให้ศาลแขวงดุสิตส่งคำแย้งมานั่นเองนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็สุดท้ายศาลก็วินิจฉัยแบบนี้นะครับ
อืม
กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากนิว18 กันนะคะ